ไปกันต่อ ลุย
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Viewfinder The Bucket List เที่ยวพิชิต list ในฝัน หลังจากในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ คุณภูริได้พาแขกรับเชิญเพื่อนซี้คุณป้องณวัฒน์ออกไปใช้ชีวิตในแบบที่ไม่ค่อยได้ทำครับด้วยการขึ้นไปพิชิตยอดดอยผ้าห่มปก ดอยที่สูงเป็นอันดับ 2 ของประเทศไทยได้สำเร็จนะครับ สัปดาห์นี้เรายังคงออกเดินทางกันต่อนะครับ มุ่งหน้าสู่อำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงราย เพื่อไปเช็คลิสต์ในฝันครั้งใหม่รับรองว่าถูกใจคุณผู้ชมและแขกรับเชิญของเราอย่างแน่นอนครับ
Viewfinder The Bucket List เที่ยวพิชิต
ครับ
list ในฝันนะฮะ เรายังอยู่กับคุณป้องณวัฒน์นะครับ
เราจะตะลุยดอยที่สอง
ดอยที่ 2ตามหาช้างเผือก
อ่า ครับผม
ภารกิจตามหาช้างเผือก
ยังคง ตามหาอยู่
ยังคงตามหาอยู่นะครับ ด้วยการมาใช้ชีวิตแบบ outdoor นะฮะ
อ่า
live a life ด้วยการไป camping campsite ของเราในวันนี้
ครับ
เขาค่อนข้างไฮโซนิดหนึ่ง
ไฮโซอีกหนึ่งฮะ
จะดูเป็น glamping หน่อย รถ Airstream คันเงินๆอะไรเงี้ยคุณเคยเห็นไหมที่เป็นรถบ้าน
อ่าฮะเคยเห็น เคยเห็นครับเคยเห็น
เขาจะมีให้บริการด้วย แต่เราเนี่ยก็จะเอาเต็นท์บนหลังคาของเราเนี่ยไปกางที่นั่นเหมือนกัน
อ่ามันต้องมีครับ
นะครับ ถูกต้องแต่ว่าตอนนี้เราออกเดินทางจากฝางนะก็คือจุดที่เราลงจากดอยผ้าห่มปกมาเนี่ยมุ่งหน้าไปยังจังหวัดเชียงรายเราขับเป็นวงกลมครับจากเมื่อวานนี้เราออกจากสนามบินนะฮะไปแม่จันแม่จันไปดอยผ้าห่มปก
ครับ
วันนี้ลงมาที่ฝางฝางแล้วก็อ้อมทางหลวงหมายเลข109เนี่ยย้อนกลับไปที่เชียงรายทางด้านล่างนะฮะผ่านไปบริเวณที่มีดอยสวยงามเป็นถนนสวยงาม
อ่า คือดอยผ้าห่มปกเนี่ยถ้าจริงๆอยู่เชียงใหม่แต่ถ้าเกิดเราไปลงเครื่องเชียงใหม่จะไกลกว่า
ครับ ถูกต้อง
อ่าครับผม
คือเราก็มาทางเชียงรายนี่แหละแล้วเราก็จะวนเที่ยวเป็นวงกลม
อ่า สวยงาม
ซึ่งวันนี้เนี่ยจุดหมายต่อไปก็คือดอยช้าง
ดอยช้างที่กาแฟคาเฟ่
อร่อยอ้าวเดี๋ยวพาไปกินกาแฟก่อนบ่ายๆ
ออริจินอลเลย
original แล้วระหว่างทางเนี่ยมันก็จะมีจุดแวะให้เราได้ดูวิวสวยๆมากมาย โอ้โห เป็นไง
นี่บุกป่าฝ่าดงมาก
น้ำ เป็นไง
เพื่อ
แม่สวย
โอ้โห
แม่สวยโคตร
นี่ครับ จุดชมวิวเขาบอกว่าโอ้โหอันนี้สวยจริงๆ
สวยจริงคืออันนี้เป็นเขื่อนแม่สวย
เขื่อนแม่สวย
ใช่คือน้ำทั้งหมดเนี่ยไหลลงมาจากดอยช้างดอยวาวี
ครับ
ก็จะไหลมารวมอยู่ในเขื่อนแม่สวยตรงเนี้ยแต่ว่าจุดตรงเนี้ยมันมีลานจอดรถสวยงามข้างบนแต่ว่าผมอยากจะออฟโรดนิดนึงก็เลยเอารถลงมามันมีกระท่อมนั่งตรงนี้ผมมันได้อารมณ์มากเลยนะเป็นบ้านชาวบ้านอ่ะ
มาลุย ผมไม่คิดว่าจะสวยไม่คิดว่าจะสวยงามขนาดนี้
จริงๆเป็นจุดที่เรามานั่งพักผ่อนหย่อนใจชมวิวเย็นๆพระอาทิตย์คล้อยต่ำเนี่ยผมว่ามันก็ได้อารมณ์มากๆถ้างั้นเดี๋ยวเราไงคุณจะชื่นชมวิวไหมถ่ายรูปกันนะฟุ้งฟิ้งคุณนั่งกระท่อมรอสาวอะไรอย่างนี้ดีกว่าผมถ่ายให้
ครับ ถ่ายรูปกันก่อนแล้วก็ แล้วเดี๋ยวเราก็
คือผมจะชอบอย่างนี้คุณป้องคือบางทีเขาจะมีจุดชมวิวที่เขาจัดสรรไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยคือผมจะไม่ชอบ
ครับ อ่า
ผมไม่ชอบไปซ้ำกับใครคือถ้าผมเห็นเฮ้ยเนี่ยมันมีตรงเนี้ยแล้ววิวมันเป็นอย่างเงี้ยมีกระท่อมอยู่เงี้ยผมจะเอารถลุยลงมาถ้าขี่มอไซค์เนี่ยผมจะลุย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 ลงมาหามุมที่เป็นมุมของเราเอง
ลงมาเลย คุณจะเป็นอย่างนั้น
คือมันยังไม่ไปซ้ำกับคนอื่นไงคนอื่นก็จะถ่ายแต่ข้างบนมองเห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของเราเนี่ยถ่ายผ่านกระท่อมซึมซับถึงความเป็นวิถีของชาวบ้านจริงๆถูกต้องเดี๋ยวนั่งชื่นชมสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราเดินทางไปหากาแฟกินกันดีกว่า
ครับ ธรรมดา แนวของ Viewfinder ต้องอย่างนี้ใช่ไหมฮะ กาแฟ
ที่อำเภอแม่สรวย นอกจากวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแล้วนะครับ บริเวณนี้ยังขึ้นชื่อในเรื่องของแหล่งปลูกกาแฟชั้นดี มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของประเทศไทย ไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้วนะครับ ต้องไป checklist ตามหากาแฟท้องถิ่นดีๆ ลิ้มลองกันสักหน่อยหนึ่งครับ
มาถึงที่นี่มันต้องมาที่ร้านนี้อาคาวิวสวัสดีครับลูกพี่
ครับ อาขาวิว สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่มากินกาแฟมันต้องกินแบบนี้นั่ง
นี่ พี่บอกว่า ตามร้านทั่วไปมันจะเป็นเครื่องจักรเครื่องมือนี่ครับ
อันนี้คือพันธุ์ที่เราปลูกมานานแล้วใช่ไหมฮะ
ประมาณกี่ปีครับผม
ก็ บนดอยนี้ก็ประมาณไม่เกิน30 ปีครับ
ครับ
โอ้ก็นานนะฮะ30 ปี
สมัยนั้นดอยช้างเนี่ยผมได้ยินมาว่าปลูกฝิ่นกัน
ลืม
ลืมเลยใช่ไหมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
รัชกาลที่9ก็เอากาแฟเนี่ยมาแลกกับฝิ่นใช่ไหม ก็คือคนที่นี่ก็ตอนแรกก็ปลูกกาแฟไม่เป็น
ก็ไม่เป็นเลยครับ
ต้องแล้วทำไมเราต้องเห็นมันเป็นสีดำๆมันไม่กาแฟคั่วเดี๋ยวมันจะดำเองไหม
ระยะเวลาในการคั่วมันจะทำให้กาแฟมันเข้มขึ้น
ข้อดีของการปลูกกาแฟคืออะไรรู้ป่ะกาแฟเนี่ยจะเป็นพืชที่เจริญดีใต้ร่มเงาฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องปลูกในป่าเกษตรกรที่เอากาแฟมาปลูกเนี่ยเขาจะช่วยเราอนุรักษ์ป่าไปด้วยเพราะเขาจะต้องปลูกให้แซมอยู่ใต้ร่มเงาของป่าผลผลิตก็จะดี
ใต้ร่มเงา ปลูกบน ที่สูงใต้ร่มเงา
ใช่ก็คือ
ก็เหมาะกับดอยเชียงใหม่เชียงรายเลย
ป่าต้นน้ำนี่แหละป่าต้นน้ำนี่แหละ เป็นที่ที่เหมาะที่สุดในการปลูกกาแฟ
ไฮไลท์ที่ทำให้ร้านกาแฟอาคาวิวแห่งนี้ไม่เหมือนร้านอื่นๆทั่วไปก็คงจะเป็นการที่เรานั้นได้ลงมือทำกาแฟด้วยตัวเองแบบทุกขั้นตอนคั่วเองบดเอง เพื่อให้ได้มาซึ่งกาแฟกลิ่นหอมกรุ่น รสชาติเข้มข้นในแบบที่เราชอบโดยเฉพาะครับ
อันแน่
แน่ กาแฟกาแฟ
มาถึงดอยแสนเจริญเนี่ยมันต้องกินกาแฟที่แบบผลิตเองแบบนี้
ทำเอง
ด้วยน้ำมือเรา
คั่วเอง รู้เรียนรู้กรรมวิธีนี่บดเองด้วย
สุดยอดครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปพักแรมกันที่บริเวณนั้นฮะเป็น campsite ของพี่เปิ้ลณัฐบูรณ์
พี่เปิ้ลเรารออยู่นะครับ
ใช่เขารออยู่วิวเนี่ยสวยมากเลยนะ
เคยไปส่องไอจีเขา สวยมากอยากเห็นของจริง
ผมก็ตาม IG มามีแต่คนมาคุณเวคุณนานาอะไรเขาก็มาพาลูกมา
วันนี้จะได้เห็นของจริงแล้วนะ Viewfinder ครับผม
ใช่ถูกต้องฮะเรากราบขอเขาไปพึ่งพิงแล้วคืนนี้เราจะเอารถเราไปจอดที่นั่นแล้วก็แคมป์กันที่นั่นด้วย
พักผ่อนกันที่นั่นนะฮะ
แต่แนะนำเลยนะถ้าเผื่อใครมาที่บริเวณดอยช้างดอยแสนเจริญเนี่ยต้องแวะมากินกาแฟที่อาขาวิวครับสุดยอดมากๆ
หอมอร่อยครับผม
Live a Life ออกไปใช้ชีวิต ตอนนี้เราก็มาถึงยังที่พักสุด Exclusive ของเรานะครับ ในรูปแบบ glamping สุดหรู ท่ามกลางวิวทิวทัศน์แบบพาโนรามา คงน่าจะถูกใจคุณภูริ และก็คุณป้องไม่น้อยนะครับ
เฮ้ยโอ้โหสวยจัดสวีทจัดเลย
โอ้โห ถ่ายรูปไม่รอเจ้าของบ้านเลย
สวีทจัดเลยนอน
นี่ไง
ไอ
เอ้
สวัสดี
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
เปิ้ลสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่
โอ้โห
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 ละครเมื่อไหร่เปิด
โอ้นี่มาถึงก็ทวงเล่นละครเลยเหรอ
นี่เชิงบุญครับละคร
เตรียมไว้แล้วรอป้องอย่าง
อ๋อ
ดังแห่ง
เดียว
จริงเหรอฮะผมก็เล่นละครเป็นนะครับพี่
ยุค
โอเคใครพระใครนาง
แล้วแต่อารมณ์ เมื่อคืนก็อารมณ์ค้างกันอยู่
<laughs>
ครับผม
นะฮะ
นะฮะสวีทกันมากเลยถามพี่เปิ้ลนิดนึง
สวีทมากเลย ครับ
ตรงนี้นี่มันมีที่มาที่ไปเป็นมาอะไรยังไง
เดี๋ยวนะโทษ อ่ะ
เราชอบเดินทางอะแหละชอบเดินทางท่องเที่ยวแล้วเราก็ชอบแคมปิ้งด้วยแล้วก็มาเจอที่ตรงนี้แล้วก็เราชอบก็เลยแบบคุยขอชาวบ้านเขามาพักผ่อนอะไรเงี้ยแคมปิ้งนอน
ครับ อ๋อก็คือเหมือนก็เราก็ลากรถ Airstream มาชวนเพื่อนเอาเต็นท์มากางกันนัดกันขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มาจอด กางเต็นท์ใช่ ใช่ใช่
เข้าไปดูรถไอ้นี่ได้ไหมพี่ Airstream
ได้เลย
พาเข้าไปดูได้ไหม
ครบ ทุกอย่างนอน
อยากดูว่าคือถ้าภรรยาผมนี่อยากมามาก
โอ้โห
อันนี้คือถ้าเราอยากเปลี่ยนที่อย่างเงี้ย
อย่างสบาย
โอ้โห
เราก็ลากไปได้เลย
ใช่
อ๋อ
อ๋อนี่
อยากเปลี่ยนจุดก็ลากไปได้เลย
เนี่ยเข้ามา
อ๋อ มันก็คือรถบ้านนี่แหละถูกไหมล่ะ
รถบ้าน เป็นบ้านย่อยๆหนึ่งหลังเหมือนแบบ
ครับ
คอนโดหนึ่งห้องอ่ะที่มานอนได้แบบครบ
มีห้องน้ำด้วย
สตูดิโอเล็กๆ
ทุกอย่างใช่ เล็กๆมีห้องทำธุระหนัก
นี่สบายมากเลยนะพี่ ครับ
มีห้องอาบน้ำแยกต่างหาก
ห้องอาบน้ำนี่อาบได้จริงๆอ๋อ
อาบได้จริงๆ ส่วนที่นอนตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีลูกๆมาสามารถพับเป็นที่นอนได้อีกหนึ่งชุด
ก็คือนอนตรงนี้อันนี้
อ๋อ
ใช่แล้วพ่อแม่ก็นอนได้ตรงนี้อีกได้ใช่
ก็คือพ่อแม่นอนตรงนี้ไป อ๋อ
ตู้เย็นเราก็มีอยากแช่อะไรเราก็แช่ไป
มีครัวเบา
มีครัวมีไมโครเวฟต่างๆมีเตาอะไรเงี้ยครบก็
อ่าฮะ
ๆ
คือมาแล้วแบบว่าสามารถประกอบทำอาหาร
คือก็ประกอบอาหารอยู่ตรงนี้ได้เลย
ใช่
ผมชอบคอนเซปต์นี้นะครับแคมปิ้งลุยแต่ก็สบายด้วย
ใช่ สบายด้วย
Glamping
แกลมปิ้ง
Glamping glamping
คือจริงๆแล้วข้อดีคืออย่างพี่เขามา set up ตรงนี้มัน campsite ไว้สำหรับเขาเนี่ยมันก็จะมีต่อไฟไว้ใช่ไหม
ครับ
ใช่ต่อ
พี่น้ำเนี่ยสมมติว่า co กับชาวบ้านก็เอาน้ำของชาวบ้านเนี่ยเข้ามา
สบายเราก็ซื้อน้ำมาใช่ใช่
run ในรถนี้ได้ เรามาพึ่งเขาเนี่ยถูกแล้ว
เออถูกต้องเลย
แล้วก็มา
glamping
ยังไม่ได้อาบน้ำตั้งแต่เมื่อวานเลย
หลายวันแล้วเนี่ย
อืม
แต่ผมติดใจวิวมากเดี๋ยวต้องมีภาพวิวว่ามันเป็นจุดที่โหด
นะฮะ นี่แหละ
เอาไปดูวิวกันเอาไปดูวิวกัน
มากเลยเออวิวสวยกว่าวัง
พี่ครับ วิวอันนี้มันคือภูเขาอะไรอะไรยังไงครับพี่
ตรงนี้คือดอยช้าง
ดอยช้าง
นะฮะดอยช้างแม่สรวย
อ่า
แล้วก็เรามาเที่ยวกันแล้วก็เจอพื้นที่ตรงนี้ใช่แล้วมันได้วิวที่แบบว่าไม่มีบ้านเป็นผุดขึ้นไปหมดเลยเนอะปะมันยังคงเป็นธรรมชาติมากๆเลยตรงเนี้ย
ครับผม ครับ
คือตรงนี้เนี่ยก็คือชาวบ้านเขาก็อยู่ของเขาจริงๆมันก็ไม่มีรีสอร์ทไม่มีอะไรอยู่แล้วเพราะมันก็เป็นโซนที่เขาทำการเกษตรกันว่างั้นเถอะใช่ไหมแต่วิวเนี่ยสวยมากเลยอันนั้นคืออ่างเก็บน้ำอะไรครับ
ใช่ใช่ ไม่มีใช่ ใช่ใช่ แม่สวยครับ
แม่สรวยก็คืออันเดียวที่ผมไปจอดดูวิวเมื่อกี้
แคนเขื่อนกันใช่อันเนี้ยต่อกันมาใช่
อ๋อ
ใช่
มันเป็นแบบ โอกาสที่ดีมากๆครับที่เราได้ตื่นมาแล้วเราแบบได้เห็นวิวอย่างนี้มันเป็นการใช้ชีวิตที่คุ้มค่าอีกหนึ่งวันครับถือว่าเป็น The Bucket List ของผมด้วยนะที่แบบโอ้โหได้มานอนรถ Airstream ได้ตื่นมาเห็นวิวอย่างนี้ก็คือผมนอนในรถบ้าน Iron Man เนี่ยโอ้โหนอนสบายมากแล้วเมื่อคืนเนี่ยการมาอยู่ที่เนี่ยเราอยู่กันเหมือนทุกคนเนี่ยมาแคมป์กันนะครับก็จะมีเพื่อนๆเนี่ยมานั่งพูดคุยแลกเปลี่ยนกันตอนกลางคืนนะครับมาทำบาร์บีคิวปิ้งย่างกันผมเอาเนื้อมานะครับแล้วก็มาแชร์เรื่องราวกันผมว่าอันเนี้ยมันคือเสน่ห์ของการมา นอนแคมปิ้งแบบนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ฮะทาง พี่เปิ้ลจะพาผมกับป้องเนี่ย ไปลุยกันครับ ไปลุยด้วยเจ้ารถ UTV ครับ เพื่อให้เราเนี่ยได้สัมผัสกับ วิถีชีวิตของคนดอยช้างนะครับ ว่าจริงๆแล้วเขาปลูกอะไร เขาทำมาหากินยังไง การที่เราได้เข้าไปในเส้นทาง Enduro แบบนั้นเนี่ย มันทำให้เราได้เข้าไปสัมผัสแบบลึกๆถึงใจกลางของดอยช้างจริงๆ พร้อมไหมนะ
ครับ อันนี้เราจะไปยังคงตามหาช้างเผือกอยู่
ใช่ฮะ
ด้วยชีวิต
เราขึ้นไปถึงดอยช้างเลยมันต้องมีช้างเผือกแน่
มันต้องมีเป็นเทปที่2แล้วนะไม่มีนี่ผมจะงอนคุณมากเลยนะครับ
ๆ ยังไม่เจอ เมื่อคืนก็ไม่ได้ช้างเผือกเพราะว่าฟ้ามันปิดหมดเลยเมฆมันมาสงสัยคุณจะอดแล้วต้องมาพอผมทริปหน้าละผมจะพาไปดูทางช้างเผือก
เมื่อคืน หันซ้ายหันขวาก็เจอแต่หน้าคุณ
นี่
หนวดเฟิร์มทุกคนเลย
หมด เฟิร์
หนวดเฟิร์มทุกคนเลย
มเลย
นี่เดี๋ยวอธิบายมันคือรถอะไรครับเนี่ยมันดูไฮโซมาก
นี่คือรถ เขาเรียกว่า
UTV
UTV Utility All Terrain Vehicle ก็คือ
นี่ครับมีที่มา
รถที่อเนกประสงค์ไปได้ทุกทางหมายถึงว่า
ที่อยากจะไป
ทางที่เป็นทางลูกรังทางเอนดูโรเข้าป่าขึ้นดอยคุณเคยไปลุยแบบนี้ไหมเข้า
ครับ โอ้โห
ป่า
ยังไม่ขนาดนี้ครับเมื่อกี้เห็นคุณคุยกับพี่ธันบอกว่ารถอย่างนี้คว่ำได้ด้วย
ช่วงมันสั้นผมเคยคว่ำมาแล้วล่ะ
โอ้ย
ดันซิ่งมานิดนึงจะพยายามเลี้ยวศาสตร์มันก็เลี้ยวแล้วมันคว่ำเลยถ้ามันช่วงยาวๆเนี่ยมันจะดีกว่าแต่อันนี้สามารถเข้าได้ลึกกว่ามันจะล็อกซอกแซกปีนไปได้อะไรอย่างเงี้ย
สเกลนิดนึง ลุยแบบไป เจอกันแน่ช้างเผือก
ได้เจอกันแน่ไป
เวลาของการผจญภัยได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ อีกหนึ่ง bucket list ของคุณป้องณวัฒน์กับการตะลุยป่าด้วยรถ UTV ครั้งแรก จะสนุกสุดมันแค่ไหนไปลุ้นกันครับ
เป็นไงนะ
โอ้เรียก
รถสะเทินน้ำสะเทินบก
มันดีมากแล้วมันก็เอางี้ครั้งแรกครับที่เคยมาลุยขนาดนี้นะครับแล้วก็ผจญภัยขนาดนี้แล้วก็มาเห็นมุมที่ไม่ใช่มุมท่องเที่ยวนะ
ใช่
ถ้าคุณไม่บางทีเมื่อกี้เราก็จะขับเลยไปแล้วถ้าไม่ได้ความบ้าของคุณภูริที่ไปได้ไหมลองดูไหมมันก็ไม่ได้มาถึงจุดนี้นะครับอันนี้คือแม่น้ำแม่สรวย
ใช่ นี่ ใช่แม่น้ำแม่สรวยก็จะไหลลงไปที่อ่างเก็บน้ำที่เราเห็นสวยๆเมื่อวานเนี้ย ก็จะไหลลงไปรวมตรงนั้นที่เขื่อนนั่น
ครับ แล้วมาจากคือดอยช้างนั่นแหละ
ใช่ก็คือเดี๋ยวเราจะไล่เลาะขึ้นไปต้นน้ำไปเรื่อยๆขึ้นไปให้ถึงยอดดอยบริเวณที่เขาปลูกกาแฟกัน
ครับ
ความสนุกและเสน่ห์ของการขับรถ UTV ตะลุยฝุ่นบุกป่าฝ่าดง ลัดเลาะขึ้นไปตามเนินเขาสุดท้าทาย ที่ทำให้สารอะดรีนาลีนนั้นได้สูบฉีดทั่วร่างกาย แถมยังสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ให้เราได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติอีกด้วยครับ
โอ้โห
นี่เมื่อกี้นี้คุณผมนึกว่าคุณจะพาผมมาฆ่าทิ้งแล้วเนี่ย
ผมจะพาให้คุณได้มาดูกะหล่ำนี่ไง
อ๋อครับผม
กะหล่ำ
พี่เปิ้ลอันนี้คือบนยอดดอย
ใช่ยอดดอยมีปลูกกาแฟปลูกกะหล่ำปลูกพืชผักต่าง
ครับ
คือจริงๆตรงนี้ก็คือวิถีชาวบ้านเลยคือเขาก็ปลูกของเขาแต่เราอะขับรถมาเหมือนเป็นถนนที่เขาใช้งานจริงๆในชีวิตประจำวันเขา
ๆอือฮึ ใช่
ไม่มีลาดยางไม่มีปูนกันเลยละ
คือถ้ามันมีเราก็ไม่มาหรอกคืออันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะได้หน้าแดงๆเนี่ยดูที่ใต้แว่นคุณอะเฮ้ยตอนนี้คุณเป็นฝรั่งอะเนี่ย
อะไรงี้ ครับผม ทำไมครับ
คิ้วคุณเป็นสีน้ำตาลหมดแล้วเนี่ย
ตาหมดแล้วเนี่ย นี่ชุด
ลองตบลองตบ
ตอนแรกที่มัน
โอ้โห
ตอนเช้ามันสีดำนะครับนี่ก็เป็นสีแดงหมดแล้ว
สนุกไหมคุณสนุกไหม
มันมากมันมาก
ดีใจมากได้มาร่วมทางพวกคุณนะครับสุดยอดจริงๆครับ
โอ้โหยินดียินดี เมื่อกี้คุณขี่ ATV ผมเห็นคุณพริ้วเลย
ก็ระวังระวังเอาเน้นปลอดภัย
เน้นปลอดภัย
เน้นตามคุณให้ทันแหละครับ <laughs> ว่าจะรีบไปไหน
ไม่ผมอยากทิ้งคุณไปไกลไม่งั้นเดี๋ยวฝุ่นมันเข้าคุณเยอะ
ดูแลกันดีโอ้นี่มันทิ้งแล้วเหรอเนี่ย
ไงพี่ผมเห็นเขาเริ่มปลูกกาแฟแล้วเดินไปดูต้นกาแฟกันสักหน่อยดีกว่าอันนี้คือกาแฟพันธุ์อาราบิก้าป่ะครับ
ส่วนมากที่นี่อาราบิก้านะ
อ๋อ
อาราบิก้าอ๋อต้นกาแฟที่เรากินกันทุกวันต้นเป็นอย่างนี้
เนี่ยต้นกาแฟนี่แหละ แถวนี้มีร้านกาแฟเยอะไหมครับพี่
มีหลายร้านแต่ว่ามีร้านเด็ดที่เรามาประจำ
บนดอยช้างเนี่ยนะครับ
ใช่ดีมากดีจริงๆไปดูร้านแล้วแบบว่าไม่น่าเชื่อว่าร้านกาแฟแบบนี้จะมาอยู่ตรงนี้
อ๋อ อ๋อ
ดีมาก
ทั้งวิวทั้งบริการทั้งรสชาติ
ใช่รสชาติดีแล้วก็ดีไซน์ร้านดี
ช้างเผือกด้วย
มีช้างเผือกให้
ใช่มีช้างเผือก
มีช้างเผือกด้วย
ยังคงตามหาช้างเผือกอยู่
โอเคเอาถ่ายรูปเซลฟี่หน่อย
อ่ะไม่พี่เปิ้ลเขาต้องถ่ายรูปส่งเมียหน่อย
เมียส่งเมีย
ขับตะลุยเนินมานับ10ลูกนะครับ เจอวิวสวยๆ ก็ต้องแวะเติมพลัง ด้วยโปรตีนจากนมถั่วเหลืองไวตามิลกันซะหน่อยนะครับ
ระหว่างการเดินทางแบบนี้เนี่ยนะครับมันต้องเจออุปสรรคมากมายครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือพลังครับที่จะทำให้เราไปได้ไกลกว่าเดิมอีกนิดเพิ่มประสบการณ์ได้อีกเยอะครับไปกันต่อลุย
ไวตามิลทูโกแค่บิดทุกที่ทุกเวลา
โอ้โห เป็นยังไงท่าน
ต้องอุทานเลยว่าพระเจ้าคุณลุนช่อง
นี
พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
่ โอ้โห
คุณพาออกมาเนี่ยหลายดอยมากคือมันสวยงามมากจริงๆเห็นจนเรียกว่า
ครับ ครับ ครับ
มันเยอะจัด
ทุกมุมนี่มันสวยไปหมด
จริงๆดูดิครับเนี่ยโอ้โห
นะ คือมัน จอดตรงไหนก็ได้จริงๆตรงดอยช้างนี่ผมชอบนะเพราะว่ามันมีที่เปิดวิวเปิดให้เราได้จอดเยอะคุณคือถ้าไปแถวแม่ฮ่องสอนเนี่ยต้นไม้มันจะปิดมันจะบังมันไม่สวยอันเนี้ย
ครับ อ๋อมันไม่ ฟรึบมันนี่ฟรึบ
ดอยช้างหรือว่าที่น่านเนี่ยจะเป็นจุดที่แบบมาจอดรถแล้วก็ดูวิวตรงไหนก็ได้เลย
ขอบคุณ Viewfinder มากว่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับยินดีครับยินดี
สุดยอดมากนะครับ
เป็นประสบการณ์ที่ดีถ้าคุณป้องได้มาลองทำกิจกรรมที่มัน adventure บ้างมันมีไม่ใช่แค่ว่าดำน้ำอยู่ทะเลจะสนุกอย่างเดียวจริงๆ
ครับ
ขึ้นมาบนเขาบนดอยแล้วมาทำกิจกรรมที่มันเหมาะสมกับสถานที่กับบรรยากาศและอากาศเนี่ยมันก็มีความสุขด้วยเหมือนกัน
คุณรู้ตัวว่าคุณเป็นขวัญใจของเด็กผู้ชายทุกคนนะครับ
จริงป่ะครับ
ผมลง IG เนี่ยที่มาทริปคุณ 3-4 วันเนี่ย
ครับ
มีแต่คนแบบอยากไปมากอิจฉาเยอะมากไปดูใน IG ผมได้ทุกคนจะแบบทำยังไงถึงได้ไปแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้ไปง่ายๆนะจริงๆเพราะอย่างบางที่คุณบุกเบิกเองอ่ะ
โอเค
บ้าไปแล้ว
คือผมก็มั่วๆเลี้ยวลงไปนั่นแหละ <laughs> เหมือนอย่างเงี้ยเหมือนอย่างอะไรอย่างเงี้ย
มันแจ๋วมากเลย
คือถ้าเราจะไปจอดตรงที่มันเป็นจุดชมวิวของคนอื่นเขาคนอื่นเขาก็ไปมาแล้ว
เบื่อ
แต่คืออยากจะบอกว่าไม่ต้องมาเสาะแสวงหาว่าผมก็ได้ขับรถมาเที่ยวมันก็มีจุดชมวิวมีอะไรให้คุณได้จอดเที่ยวเยอะเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราอยากจะนำเสนอในมุมแปลกๆให้คุณผู้ชมได้เห็น
หรือว่าถ้าใครมาแล้วกลัวอาจจะงงอะไรดูรายการเรา
ถูกต้อง
เรามากรุยทางให้ก่อนแล้ว
ถูกต้องครับ
Viewfinder ครับ
อ้าวไหนๆมาถึงตรงนี้แล้วก็ถ่ายรูปลง IG อะไรให้คุณสะใจซะหน่อยแล้วกันมา
list ในฝันของคุณป้องก็ได้ถูกพิชิตลงได้อย่างคุ้มค่านับว่าเป็นอีกหนึ่งการเดินทางสุดครบรสที่เต็มไปด้วยความสนุกและความสุขของมิตรภาพดีๆที่ได้จากการออกไปใช้ชีวิตนั่นเองครับ
โอ้โห
เป็นไงครับ
วันนี้ผมเต็มอิ่มมากเลยครับต้องขอบคุณพี่เปิ้ล
ยินดีมากเลยยินดีมากเลยครับ
ที่ให้เด็กชายภูริกับเด็กชายณวัฒน์เนี่ยเหมือนได้ย้อนวัยอีกครั้ง
ได้เปิดประสบการณ์นี่คุณเนี่ยอาจจะทำบ่อยแล้วผมเนี่ยเอาสารภาพตรงนี้เลยครั้งแรกครับพี่ขับรถ ATV UTV ลุยขนาดนี้ไปในทางที่คุณภูริพาไปแบบว่ายังไม่มีใครไปมันได้อารมณ์มากเลยครับ
มันดีเนาะ
กลับเป็นเด็กอีกครั้ง
อยู่ธรรมชาติมันดีจริงๆ
จริงๆพี่จริงๆมันเป็นธรรมชาติบำบัดแค่ว่าเรามานั่งตรงเนี้ยแล้วเรามองไปเนี้ยโดยที่ไม่ได้เห็นความเจริญเห็นสีเขียวๆเห็นอะไรที่มันเป็นต้นไม้ธรรมชาติเนี่ยเราก็รู้สึกมีความสุขกลับบ้านไปแล้วผมอิจฉานะพี่ได้มาแคมป์ตรงจุดที่มันสวยขนาดนี้โอ้สุดยอดจริงๆเลย
ถึงที่เราทำมาเนี่ยเราถึงเราไม่ได้อยู่ประจำก็เหอะนะแต่ละการที่เรามาได้ใช้ชีวิตอยู่ตรงเนี้ยได้ใช้เวลานานขึ้น4วัน5วันมันก็สามารถชาร์จจิตวิญญาณเราได้จริงๆอ่ะมันช้าลงในชีวิตอ่ะ
ถ้ามีเวลานะแล้วก็มีเพื่อนที่ดี
ครับ
แล้วก็
ดีใช่ไหม
มีมิตรภาพที่ดีๆแบบเนี้ยก็ออกไปเที่ยวไปเปิดประสบการณ์ไปใช้ชีวิตหา moment ที่เราได้มาแชร์กันอย่างวันนี้คุณมี moment ในการแชร์การลุยน้ำกับผมละ
เนี่ยผมก็ เขาเปิดสิ่งผมหลายอย่างมากพาไปเที่ยวในหลายๆอย่างที่เป็นครั้งแรกและของเราครั้งแรกมันจดจำแล้ว
ก็ถือว่าเป็น The Bucket List ของคุณป้องเที่ยวพิชิต list ในฝันของคุณมาเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณรายการ Viewfinder มาก
ผมมีโอกาสได้มาเที่ยวกันใหม่ครับ
ครับผม
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่เปิ้ลมากๆเลย
ยินดีมากเลยมากันอีกยินดีมากเลยครับ
ปีหน้าถ้าพี่จัดอะไรดีๆเดี๋ยวผมจะมาแจมด้วยที่นี่
ใช่มาสนุก
Viewfinder จะมาสนุกกันก็ต้องขอขอบคุณนะครับ โตโยต้าครับ Live Alive ฮะให้เราเนี่ยออกไปใช้ชีวิตกัน โอ้โห ภายใต้คอนเซ็ปต์ที่ดีมาก ๆ เลย แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับโตโยต้าพาราวินเซอร์สาขาศรีนครินทร์ด้วยนะครับ ที่เอื้อเฟื้อให้เราได้ยืมรถมานะฮะ เป็นศูนย์บริการที่ดีมีมาตรฐานมาก ๆ นะฮะ ถ้าเผื่อใครจะซื้อโตโยต้าเนี่ยไปโตโยต้าพาราวินเซอร์ศรีนครินทร์ได้เลย รับรองว่าไม่ผิดหวังครับ
ครับผมก็ต้องขอบคุณนะฮะเต็นท์ที่นอนไอรอนแมนนะครับนี่นะฮะอยู่ด้านหลังทำให้เราได้หลับสบายนะครับคือเราเอาดอยเราเหนื่อยนะเราได้ชาร์จพลังเต็มที่กับเต็นท์ไอรอนแมนนะฮะแล้วก็สามารถวันรุ่งขึ้นก็ลุยต่อได้เลย
ถูกต้อง แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับสายการบินแอร์เอเชียครับ และสุดท้ายครับ ขอบคุณไวตามิลทูโกครับ แค่บิดทุกที่ทุกเวลากลับพบกับเราได้ใหม่ครับ ทางช่อง AmarinTV HD ช่อง 34 ทุกวันอาทิตย์เที่ยงตรงแบบนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Amarin TV.